นิทานเรื่องเณรน้อย ขี้สงสัย เช้าวันอาทิตย์ แสงแดดอ่อน ส่องลอดช่องหน้าต่างไม้ของศาลา เสียงระฆังวัดดังกังวาน ชาวบ้านทยอยกันมานั่งในอุโบสถ บ้างก็นำดอกไม้ธูปเทียน บ้างก็นำข้าวปลาอาหาร ใส่บาตร ด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม เณรน้อยเดินตามหลวงพี่เข้ามาด้วยท่าทางงัวเงียเล็กน้อย ใจยังไม่ตื่นเต็มที่ หลังจากช่วยล้างถาดข้าวหมาเมื่อเช้า พอเข้ามาในโบสถ์ ก็มองเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ สีทองอร่าม ตั้งตระหง่านอยู่บนฐานบูชาอย่างสง่างาม รอบองค์ประดับด้วยผ้าสีเหลืองสด พวงมาลัย และดอกบัวที่เหี่ยวบ้าง สดบ้าง ปะปนกันไป ทุกคนกราบลงพร้อมกัน เณรน้อยก็กราบตามด้วยความเคยชิน แต่ระหว่างที่กราบ หัวใจเขากลับเกิดคำถามขึ้นมา หลังจากสวดมนต์เสร็จ เณรน้อยเดินตามหลวงพี่กลับกุฏิ แล้วก็อดไม่ได้ที่จะถามออกไปว่า หลวงพี่ครับ ทำไมเราต้องมากราบพระพุทธรูปด้วยครับ พระพุทธรูปก็เป็นแค่ของที่คนสร้างขึ้นมานี่นา ไม่ได้มีชีวิต พูดก็ไม่ได้ ฟังเราก็ไม่ได้ แล้วเราจะกราบไปทำไม คำถามนั้นไม่ได้ออกมาด้วยท่าทางก้าวร้าว หากแต่เต็มไปด้วยความสงสัยแบบเด็กๆ ที่อยากรู้จริงๆ หลวงพี่หยุดเดิน หันมามองหน้าเณรน้อย แล้วยิ้มอย่างใจเย็น ดีแล้วเณรที่กล้าถามออกมา เพราะธรรมะเริ่มต้นจากคำว่าสงสัย ถ้าเราไม่สงสัย เราก็จะไม่แสวงหาคำตอบ เณรน้อยยิ้มอย่างโล่งใจที่ไม่โดนเอ็ด งั้นหลวงพี่ตอบเณรได้ไหมครับ ตอบได้ แต่ต้องตอบด้วยเรื่องของใจ ไม่ใช่แค่เรื่องของตาเห็นนะ เณรน้อยทำหน้างงๆ แต่ก็พยักหน้า หลวงพี่พาเณรไปนั่งที่ศาลาใต้ต้นโพ แล้วพูดต่อช้าๆว่า เวลาเราเห็นพระพุทธรูป เราอาจมองว่าเป็นแค่ปูนหรือทอง แต่การกราบไม่ได้เป็นแค่การก้มตัวให้วัตถุหรอกเณร มันคือการฝึกใจ ให้ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ผู้ที่สอนทางหลุดพ้นให้เรา แต่พระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วนี่ครับ ใช่ แต่คำสอนของพระองค์ยังอยู่ การกราบคือการน้อมระลึกถึงเมตตา ปัญญา และการเสียสละของพระองค์ เป็นการฝึกจิตให้อ่อนน้อม ลดความหยิ่งยโสของตัวเอง เณรน้อยฟังนิ่งๆ ยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่รับรู้ได้ถึงความสงบของคำพูดนั้น หลวงพี่ยิ้มแล้วพูดทิ้งท้ายไว้ว่า ถ้าอยากเข้าใจมากกว่านี้ พรุ่งนี้ตอนเณรอยู่คนเดียว ลองมองรูปแม่ที่ห้อยคอดู แล้วมาบอกหลวงพี่ว่ารู้สึกอย่างไร คำพูดนั้นทำให้เณรน้อยขมวดคิ้วเล็กน้อย เกี่ยวอะไรกันนะ พระพุทธรูปกับรูปแม่ แต่เณรก็พยักหน้ารับคำอย่างตั้งใจ และเดินกลับกุฏิ พร้อมหัวใจที่เริ่มเปิดออก ค่ำคืนนั้นหลังพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไป เณรน้อยนั่งอยู่เงียบๆ บนกระดานไม้หน้ากุฏิ แสงไฟจากหลอดนีออนสีเหลืองอ่อนส่องลงมาจางๆ มีเสียงจิ้งหรีดร้องแว่วไปทั่วสนามหญ้าในวัด เขาเอื้อมมือไปล้วงสร้อยคอ ผ้าผืนน้อยที่ห้อยอยู่ใต้จีวรออกมาดู เป็นผ้าเก่าที่ห่อรูปถ่ายเล็กๆใบหนึ่ง รูปนั้นคือรูปของแม่ที่ถ่ายตอนยังสาว ยิ้มละไมในชุดผ้าถุงกับเสื้อคอปิด เณรน้อยจ้องมองรูปนั้นอยู่นาน แล้วก็พูดกับตัวเองเบาๆ แม่ เณรคิดถึงแม่จังเลย น้ำเสียงของเณรไม่ได้เศร้ามากนัก แต่มีแววเหงาๆปนอบอุ่น มันเป็นความคิดถึงแบบเด็กๆที่ห่างจากบ้าน ห่างจากอ้อมกอดแม่ แต่ยังมีสายใยในใจที่แน่นแฟ้น หลวงพี่ที่เดินผ่านมา ได้ยินเสียงเณรพึมพำ จึงหยุดยืนมองอยู่เงียบๆสักพัก ก่อนจะเดินเข้ามานั่งข้างๆ คิดถึงแม่เหรอเณร เณรน้อยสะดุ้งนิดๆ แล้วพยักหน้า ครับ เณรรักแม่มาก แม่เป็นคนพาเณรมาบวช แล้วก็บอกว่าให้ตั้งใจศึกษาธรรมะ จะได้เป็นคนดีมีปัญญา หลวงพี่พยักหน้าเบาๆ พลางยิ้มอย่างอ่อนโยน แล้วรูปแม่ที่อยู่ในนั้นมีชีวิตไหม เณรน้อยส่ายหน้า ไม่มีครับ ก็เป็นแค่รูปถ่าย แต่ทำไมพอเห็นรูปแม่ เณรถึงรู้สึกอบอุ่น เหมือนแม่อยู่ใกล้ๆล่ะ เณรน้อยนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบเสียงแผ่ว เพราะเณรรักแม่มั้งครับ เลยรู้สึกคิดถึงแม่ แม้จะเห็นแค่รูป หลวงพี่พยักหน้าอีกครั้ง นั่นแหละคือใจของเณรที่กราบแม่อยู่ทุกวันโดยไม่รู้ตัว เณรหันมามองหน้าหลวงพี่ แบบคนเริ่มเข้าใจ แต่ยังไม่แน่ใจนัก หลวงพี่จึงพูดต่อช้าๆ พระพุทธรูปก็เช่นกัน ถึงจะไม่มีชีวิต ไม่พูด ไม่ไหว้ตอบ แต่เมื่อเรากราบด้วยความระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า เราก็เหมือนได้กราบท่านจริงๆ เราไม่ได้กราบรูปปั้น แต่กราบด้วยใจที่ซาบซึ้งในสิ่งที่พระองค์ทำไว้ให้พวกเรา เณรน้อยนิ่งคิดอีกครั้ง ภาพของแม่ที่อุ้มเขาตอนเล็กๆลอยเข้ามาในหัว แม่ไม่ได้อยู่ตรงหน้า แต่แค่เห็นรูป เขาก็รู้สึกเหมือนแม่ยังคงห่วงใย รักและอยู่กับเขาเสมอ หลวงพี่ลุกขึ้นยืนแล้วพูดทิ้งท้าย พรุ่งนี้ตอนกราบพระ ลองกราบเหมือนที่เณรกราบแม่ดูนะ แล้วเณรจะรู้ว่า กราบด้วยใจเป็นยังไง เณรน้อยเงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำ ดวงดาวดวงน้อยส่องแสงวิบวับอยู่ท่ามกลางความมืด เขาหลับตาลงช้าๆ แล้วพูดในใจ แม่ครับ เณรจะตั้งใจเป็นเด็กดี อย่างที่แม่เคยสอนนะ รุ่งเช้าวันใหม่ เสียงระฆังวัดดังกังวานปลุกทุกชีวิตในวัด ให้เริ่มต้นวันใหม่อีกครั้ง เณรน้อยตื่นตั้งแต่เช้า ช่วยกวาดลานวัด และจัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับบิณฑบาตอย่างขยันขันแข็งกว่าทุกวัน หลังจากฉันเช้าและทำวัดเสร็จ เณรน้อยก็มานั่งอยู่ในอุโบสถเงียบๆคนเดียว แสงแดดยามสายลอดผ่านช่องหน้าต่างสีขาวของโบสถ์ ทาบลงบนพื้นเงาวับ และองค์พระพุทธรูปอย่างสงบงาม เขานั่งพับเพียบลงบนพื้นกระเบื้องหน้าพระพุทธรูป และค่อยๆประนมมือขึ้น ครั้งนี้ต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะครั้งนี้เณรกราบด้วยใจที่เข้าใจมากขึ้น พระพุทธเจ้าครับ เณรพึมพำในใจ เณรอาจยังไม่เข้าใจธรรมะลึกซึ้ง แต่เณรอยากรู้ เณรอยากดี เณรอยากมีปัญญาเหมือนพระองค์ เมื่อเณรน้อยโน้มกายลงกราบ ไม้กระดานใต้ตัวเย็นๆ กลับให้ความรู้สึกสงบอย่างประหลาด เขาไม่ได้กราบรูปปั้นที่นิ่งเฉย แต่กำลังกราบคุณความดี กราบปัญญาอันสูงส่งของพระพุทธองค์ ที่แม้ผ่านมาสองพันกว่าปีแล้ว แต่คำสอนก็ยังช่วยให้คนหลุดพ้นจากความทุกข์ได้เหมือนเดิม ขณะที่เณรนั่งนิ่ง หลวงพี่ก็ก้าวเข้ามาอย่างเงียบๆ แล้วนั่งข้างๆพอดี เป็นไงบ้างเณร วันนี้กราบพระแล้วรู้สึกยังไง เณรเงยหน้าขึ้นแล้วยิ้มบางๆ เณรรู้สึกเหมือนกำลังคุยกับพระพุทธเจ้าเลยครับ เหมือนพระองค์ฟังเณรอยู่จริงๆ ทั้งที่องค์พระก็ไม่ได้ขยับเลย หลวงพี่พยักหน้าอย่างพอใจ แล้วพูดว่า เพราะใจของเณรเริ่มเชื่อมกับธรรมะแล้วไง ใจของคนเรานี่แหละสำคัญกว่าอะไรทั้งหมด พระพุทธเจ้าสอนให้เรามองดูใจตัวเอง รู้เท่าทันความรู้สึก ความคิด แล้วค่อยๆขัดเกลาให้มันดีขึ้น เณรน้อยนั่งฟังเงียบๆอย่างตั้งใจ การกราบไม่ได้เปลี่ยนองค์พระพุทธรูปให้ดีขึ้นหรอกนะเณร แต่การกราบด้วยความเคารพเปลี่ยนใจของเณรให้ดีขึ้นได้ ใจที่เคยวอกแวกก็สงบลง ใจที่เคยดื้อก็อ่อนน้อม ใจที่เคยเอาแต่ตัวเองก็เริ่มรู้จักระลึกถึงผู้อื่น เณรน้อยพยักหน้าเบาๆ น้ำเสียงของหลวงพี่ไม่ดัง แต่เหมือนซึมเข้าไปในใจของเณรทีละนิด ก่อนหลวงพี่จะลุกขึ้น ท่านวางมือลงบนบ่าของเณรน้อยเบาๆ แล้วพูดว่า ใจที่ดี คือใจที่รู้จักไหว้ ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เห็น แต่เพราะสิ่งที่รู้สึกอยู่ข้างใน เณรนั่งนิ่งอยู่ในโบสถ์อีกนาน หัวใจเด็กๆเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่างมากขึ้น ไม่ใช่เพราะใครมาบังคับให้เชื่อ แต่เพราะเขารู้สึกได้ด้วยตัวเอง เช้าวันหนึ่ง หลังจากใส่บาตรเสร็จ เณรน้อยเดินถือถังน้ำจะไปล้างถ้วยในโรงครัว พอเดินผ่านศาลาริมสวน เณรก็เห็นเจ้าดำ หมาแก่วัดนอนหลับตาอยู่ข้างๆ พระพุทธรูปปั้น องค์เล็กๆ ที่ประดิษฐานไว้ใต้ต้นโพธิ์ เณรยืนมองภาพนั้นอยู่ครู่หนึ่ง เจ้าดำดูสงบ ไม่เห่า ไม่ดิ้น ไม่ซุกซนเหมือนวันอื่น มันนอนนิ่งๆ เงยหน้ามองพระพุทธรูป เหมือนกำลังฟังธรรมอยู่เสียอย่างนั้น เจ้าดำเอ้ย เอ็งก็รู้จักที่นอนอยู่ข้างพระพุทธรูปเลยนะ เณรหัวเราะเบาๆ แต่ในใจรู้สึกแปลกๆ เณรหันไปมองพระพุทธรูปองค์นั้นอีกครั้ง องค์เล็กๆ สกปรก ฝุ่นจับ แต่ดูเงียบ สงบ เย็นใจอย่างประหลาด ขณะเณรยืนอยู่เพลินๆ หลวงตาเดินผ่านมา เณรจึงรีบไหว้ หลวงตาครับ ทำไมเจ้าดำมันถึงชอบมานอนตรงพระพุทธรูปครับ หลวงตายิ้มใจดี มันคงรู้สึกปลอดภัย รู้สึกสงบมั้งโยมเณร พวกหมามันไม่มีความคิดซับซ้อนเหมือนคน แต่ความรู้สึกมันไม่เคยโกหก เณรขมวดคิ้ว แต่พระพุทธรูปก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันนะครับ ไม่ได้พูด ไม่ได้ลูบหัว ไม่ได้ให้อาหาร หลวงตาหัวเราะเบาๆ ใช่ พระพุทธรูปไม่ได้ทำอะไรเลย แต่พอเราได้เห็น ก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้น เงียบลง ใจเบาขึ้น เพราะสิ่งที่พระพุทธรูปทำ มันเกิดขึ้นในใจเรา ไม่ใช่นอกตัว เณรพยักหน้าช้าๆ คำของหลวงตาเริ่มสว่างในใจ เขาเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดขึ้นเบาๆ แล้วถ้าเณรกราบพระพุทธรูปเหมือนที่เจ้าดำนอนใกล้ๆ แบบสงบๆ ไม่ต้องพูดอะไร มันจะเป็นการกราบที่ดีไหมครับ หลวงตายิ้มกว้างขึ้นกว่าเดิม ดีสิโยมเณร บางครั้งหมามันยังเข้าใจธรรมได้ดีกว่าคนเสียอีกนะ เพราะมันไม่ซับซ้อน ไม่สงสัย ไม่ตั้งคำถาม แค่นิ่งๆ อยู่กับปัจจุบัน มันก็มีธรรมะแล้ว เณรหันไปมองเจ้าดำที่ยังคงนอนอยู่ที่เดิม เงียบๆ สายลมอ่อนๆ พัดใบโพธิ์ไหวเบาๆ เหมือนทักทายกันระหว่างธรรมะกับธรรมชาติ เณรพูดกับตัวเองเบาๆ ธรรมะไม่ได้อยู่แค่ในหนังสือ แต่มันอยู่ที่ในใจ อยู่ในสายลม อยู่ในหมาวัด อยู่ทุกที่ ถ้าเราเปิดใจดู ข้อธรรมในตอนนี้ ธรรมะไม่ได้อยู่ที่ใครพูดอะไร แต่อยู่ที่ใจเรารู้สึกอย่างไรต่างหาก แม้หมาจะไม่กราบ แต่ถ้ามันอยู่กับความสงบ มันก็อยู่ใกล้ธรรมะ ยิ่งกว่าคนที่กราบด้วยร่าง แต่ใจฟุ้งซ่าน ค่ำวันนั้น เณรน้อยนั่งพับเพียบอยู่ในโบสถ์อีกครั้ง องค์พระพุทธรูปยังคงนั่งสงบนิ่งอยู่ที่เดิม เหมือนทุกวันที่ผ่านมา แต่วันนี้ไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่เพราะองค์พระเปลี่ยน แต่เพราะใจของเณรเปลี่ยน เสียงจิ้งหรีดเบาๆ ด้านนอกโบสถ์ดังคลอเหมือนบทเพลงกล่อมใจ ดวงตะวันเพิ่งลับฟ้า เหลือเพียงแสงเรืองๆจากเทียนเล่มเล็กที่ปักไว้หน้าองค์พระพุทธรูป เณรนั่งนิ่งอยู่นาน ก่อนจะค่อยๆยกมือขึ้นประนม แล้วโน้มตัวลงกราบช้าๆ แต่ละครั้งที่หน้าผากแตะพื้นเย็น เณรรู้สึกเหมือนกำลังปล่อยวางบางอย่างลงไปในใจ ครั้งแรกเขากราบด้วยความสงสัย ครั้งที่สองเขากราบด้วยความเคารพ และครั้งนี้เขากราบด้วยหัวใจ ใจที่เคยดื้อ เคยตั้งคำถาม เคยอยากรู้ว่าทำไม วันนี้กลับรู้สึกว่าเข้าใจ โดยไม่ต้องมีคำตอบเป็นคำพูด เสียงฝีเท้าของหลวงพี่เดินเข้ามาเบาๆ ก่อนจะนั่งลงข้างเณร เณรยังสงสัยอยู่ไหม หลวงพี่ถามเบาๆ เณรเงยหน้าขึ้น แววตาแจ่มใส ต่างจากวันแรกที่ยังลังเล ไม่แล้วครับ เณรยิ้ม เณรเข้าใจแล้วว่า การกราบพระพุทธรูปไม่ได้เปลี่ยนพระพุทธรูป แต่เปลี่ยนใจของเณรเอง หลวงพี่พยักหน้าช้าๆ เณรดูสิ ท่านชี้ไปที่องค์พระ พระพุทธรูปองค์นี้ไม่เคยพูด ไม่เคยขยับ ไม่เคยตำหนิใครเลยสักคำ แต่ใครมากราบก็สงบ ใครนั่งใกล้ก็รู้สึกดีขึ้น เพราะพระองค์สอนด้วยความเงียบ และสอนด้วยความจริง เหมือนน้ำเย็นในขัน ไม่ต้องพูดอะไร แต่ถ้าใจเราร้อน แล้วเราได้ลูบด้วยน้ำเย็นๆ มันก็เย็นได้เอง เณรยิ้มกว้างขึ้น เณรอยากกราบพระพุทธรูปทุกวันเลยครับ ไม่ใช่เพราะกลัวบาป ไม่ใช่เพราะใครสั่ง แต่เพราะใจของเณรมันอยากกราบจริงๆ หลวงพี่ยิ้มและพูดเบาๆ เมื่อใดที่กราบด้วยหัวใจ เมื่อนั้นกราบอะไรก็เป็นธรรม ข้อธรรมในตอนนี้ ธรรมะไม่ใช่แค่การเรียนรู้ แต่คือการเปลี่ยนแปลงจากภายใน เมื่อใจเราเปลี่ยน ทุกอย่างรอบตัวก็เปลี่ยน แม้กระทั่งพระพุทธรูปที่ไม่เคยขยับ ก็เหมือนพูดกับใจเราได้ กราบด้วยหัวใจ คือการยอมวางตัวตน เพื่อเปิดรับแสงสว่างแห่งปัญญา